สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง TA DJYTV กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมโปเกมอนอีกแล้วนะครับผมโอเคนะคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษกันอีกแล้วนะในการโปรเออในโปรเจกต์สอนพัฒนาร่างโปเกมอนนะครับผมโอเคนะก็อยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่นะ อี พี ที่ห้าแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะ อี พี ที่ห้าแล้วนะท่านผู้ชมถ้าชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต่อไปก็ลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับนี่ผมก็จะมีโปเกมอนมาสามตัวในการอัพพัฒนาร่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันมีแต่ตัวน่ารักเชียวนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะมีสามตัวนะท่านผู้ชมโอเคนะเริ่มเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมโอเคนะครับนี่อันนี้ก็มันให้เราเลเวลเท่าไหร่นะเรามาดูกันนะมันให้เราเลเวลยี่สิบสามนะก็ไม่รอช้าก็อัพไปเลยนะท่านผู้ชมโอเคให้ถึงเลเวลยี่สิบสามตามตามมันเลยนะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมนี่เราก็จะได้แล้วนะก็ให้เราอัพพัฒนาร่างไปร่างแรกนะครับผมไปอัพเอออัพกันเลยเออท่านผู้ชมโอเคนะว่าเราจะได้ร่างอะไรนะท่านผู้ชมดูกันเลยนะนี่เราก็จะได้ร่างนี้มาโอ้โหร่างร่างสองนะครับผมก็เท่ขึ้นกว่าเดิมนะมันก็จะให้เราอัพพัฒนาร่างอีกร่างหนึ่งนะโอเคก็ไม่เป็นการรอช้านะท่านผู้ชมโอเคนี่เลเวลสามสิบแปดก็เริ่มกันเลยท่านผู้ชมโอเคโอเคนะครับผมก็ตามมันกำหนดแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมโอเคก็อัพไปเลยนะท่านผู้ชมว่าเราจะได้ร่างอะไรมานี่ท่านผู้ชมก็จะเป็นร่างอะไรก็จะได้ร่างนี้มานะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นสามดาวก็จะอัพพัฒนาร่างอีกร่างหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเคนี่ก็จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วล่ะน่าจะเป็นร่างสุดท้ายเนาะอัพไปเลยนะเออมันมันให้เลเวลเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ดูนะขอดูก่อนแป๊บนึงท่านผู้ชมโอเคนะคลิปนี้ก็จะไปว่าพูดเร็วนิดนึงนะท่านผู้ชมพูดเร็วนิดนึงก็ยังไงก็รีบๆอัดคลิปนะตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วก็กลัวคลิปไม่ได้ลงนะโอเคเลเวลห้าสิบแปดนะเมื่อกี้เนี่ยมันบอกผมโอเคนะครับผมมามาเริ่มกันเลยนะก็พัฒนาร่างเป็นร่างสุดท้ายเลยท่านผู้ชมโอเคนี่นะครับว่าจะเป็นร่างอะไรนี่ก็จะเป็นร่างตัวนี้นะโอเคน่าจะเป็นห้าดาวใช่ไหมโอเคเออสี่ดาวนึกว่าห้าดาวท่านผู้ชมก็ตัวตำนานนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ร่างนี้มานะต่อไปก็จะเป็นเจ้านี้นะครับผมไก่นะโอเคไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรถ้าใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคให้เราเลเวลสิบเจ็ดนะครับผมโอเคก็อัพไปเลยท่านผู้ชมโอเคก็จะรวดเร็วนิดนึงนะโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะก็อัพไปเลยนะตามมาเลยโอเคเชิบนี่เราก็จะได้ร่างนี้มาเนาะนี่นะครับผมโอเคมันก็ให้เราแบบว่ามันก็มันก็ให้เราว่าอัพได้อีกร่างหนึ่งใช่ไหมโอเคนี่นะก็จะได้อีกร่างหนึ่งเนาะก็จะเป็นเลเวลสามสิบเจ็ดนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมก็เริ่มกันเลยนะ อัพไปเลยท่านผู้ชมนี่ ชืบนี่เราก็จะได้ร่างนี่มาแล้วโอ้โหเท่เชียวนะ โอเคเอายังอัพได้อีกร่างเลยนะโอ้โหนกนี่แบบว่าพิเศษมาเลยท่านผู้ชมก็ มาให้เราว่าเลเวลห้าสิบห้าก็ต่อเนื่องกันเลยท่านผู้ชมโอเค ท่านผู้ชมก็อัพไปเลยนะพัฒนาร่างมาเลยนะ นี่ก็จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะน่าจะห้าดาวใช่ไหมท่านผู้ชม ในโอ้โหตำน้ำเลยเจ้าตัวนี้ถ้าใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์กันด้วยนะเอาสี่ดาวหรือว่าห้าดาวโอ้โหเป็นโปเกมอนสี่ดาวนะท่านผู้ชมโอเค นี่สี่ดาวนะก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเจ้าตัวธาตุน้ำนะใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์กันด้วยนะนี่ก็จะเป็นแบบว่าน่าจะมีร่างเดียวนะจะอัพไปแล้วก็เป็น เป็นร่างเดียวใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะก็มันให้เลเวลสี่สิบห้าก็ตามมาเลยนะเพราะว่ามันกินเลเวลไปเยอะไงผมเลยสับสนนะโอเค โอเคท่านผู้ชมก็มาอัพให้เออแล้วก็มาอัพเลยนะท่านผู้ชมโอเค อัพไปเลยนะก็จะเป็นร่างเลยนะ โอเคโอ้โหก็จะเป็นโปเกมอน ห้าดาวเลยเลยท่านผู้ชมโอ้โหห้าดาวเลยท่านผู้ชมโอ้โห แบบว่าอัพได้ขั้นเดียวแล้วก็ลัดไปเลยนะท่านผู้ชมก็เป็นโปเกมอนที่โกงมาเลยสำหรับตัวนี้นะถ้าใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์นะคุณคุณนะท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเออก็ประมาณนี้แหละนะถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต่อไปนะก็ลืมฝากติดตามยีต่อไปนะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นโปเกมอนสามตัวที่ผมได้ทำการอัพพัฒนาร่างท่านผู้ชมได้ดูในคลิปนี้เนาะน่าจะ อี พี ที่ห้าแล้วใช่ไหมโอเค นะก็จะพูดเร็วนึงก็จะแบบว่าเร็วนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยก็ด้วยนะเพราะว่าฝนจะตกก็รีบๆมาอัดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะโอเคนะโปรเจกต์นี้ก็จะทำไปเรื่อยๆแหละท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะสิ้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะก็มีโปเกมอนให้เราแบบว่าอัพพัฒนาร่างหลายตัวมากเลยโอเคแล้วชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย